กำลังงามเลยครับ ขอนนี่กำลังงามเลย เบ้ย ขอนบินครับ กำลังสวยงาม นี่ อุ้ยเดี๋ยวบ่มีหมู่ อุ้ย สุดยอดเลยครับ เห็ดละโงกน้ำหมอก ดอกงามคักเลย
เบิ่งควายนี่บักไงเลย นั่น
โอ้ ตื่นหนึ่ง
<laughs> บัว ตื่นตื่นเอง เฮ้ย
ตัวเบลเลอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องเข้าป่าอีกมื้อนึงแหละ มื้อนี้หาเอาทุกอย่างที่กินได้ครับ
แมน พอเฮ็ดก็เอาเฮ็ด
ให้แต่พ่อ มื้อนี้มา
มากลอีโปมหลักๆ
ขุดจิโปม ตัวอีโปมปั่น ตัวใหญ่ครับ
มึง จะเพ่งถึงล่ะ
นี่ขนาดปีกว่าท่านเต็มเมืองโตเพิ่นอุ้ยอ้วนตุปุเลย
เนาะ ตัวใหญ่เนาะ มื้อนี้มากับหลานสาวหลานชาย มากับยายหน่อยซอยมืดเด้อพี่น้อง มากลอีโปมนำ เลาะเบิ่งเฮ็ดนำเนาะ มาสี่หาคนเนาะ เลาะไปเรื่อยๆว่าสิมานบ่ สิได้ป่นได้มกบ่เนาะ
นี่ขุดมาแน่แล้วนี่จิโปมตัวใหญ่
นี่ ตาเพ่งกับขุดได้มาแน่ล่ะ
ปลานี่ตัวใหญ่
ปลานี่ตัวใหญ่แห้งเนาะ
ตัวเย็นมันจะไปหากัน
ตัวเดียวคุ้ม มองมีสองขวย
มันพอดีไปหากันสิล่ะ
โอ้ขันไปหากันก็เหลือเสือ โอ้ขวยใหญ่
โอ้ย
นั่นคือตื่นตื่นเอง
ตื่นเอง
นี่ แม่น ตำตำขวยเพิ่นห่างมึงตีล่ะ
ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบิ่งขวยนี่บักไงเลย นั่น
ตื่นหนึ่ง
<laughs> บัว ตื่นตื่นเอง เฮ้ย
ตัวเบลเลอร์
อืมข้าหักใหม่บ่ หูใหญ่เนาะ หูใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย อุ้ยหูปันหูหนูไปทางพี่ <laughs> เอา ลุ่นไปนี่กัน สิเลิกสิตื่น ใกล้ละใกล้ละ
เอานี่
ลุ่นพี่น้องลุ่นนาน โอ้พี่พี่พี่แว่น คุณ มันออกได้จังไดเบิงโตบักไงเลย โอ้ <laughs> มันกระโดดออกเลยเนาะ เอาตื่นเลิกยายหน่อย นี่ มากะเซียนเห็ดเซียนอีโปม เสียมไปตะกนมันเนาะยายหน่อย
แม่น
ไข่ เลิกแท้
คือเลิกแท้เนาะ
ปาดขวยนี่พี่น้องหูนี่ ยังบ่ท่านถึงอยู่ ยายหน่อยลงสางเอาอีโปม เห็นแต่ลงสางเอามันเนาะ
แม่น
ปาด ลึกคัก นั่น ยังบ่ท่านถึงอีก
เก่า
ยายหน่อยบ่ท่าน ถึงอยู่ทางพุ่นเขาได้สองโต้ละยายหน่อย เห็นบ่
จังได๋โอ้เขาสองโต
ใส่เบิ่ง อู้สองโต้บ่
อืม
พ่อบอกยางเลิกๆเนาะ
นี่
โอ้โอ้โอ้ นี่ เลิกกะคุ้มเด้อพี่น้อง สองโตเลยหูหนึ่ง ยังไม่เห็นตัวอีโปมเห็นแต่หลังมือ โอ้ตัวใหญ่เนาะ ทางพี่ ยายน้อยคุ้มอยู่ ได้บนล่ะ ตัวใหญ่แดงจึงคืง เอ๊ะใจละควยละหูเนาะ
นี่
อุ้ย ตัวนี้ผัดบ่ บ่เลิกนั่นเอาจับ
อืม
ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่
เอาเอา ไห้
พี่ตัวบัน
ไห้โตมัน โตมันบ่แม่นโตอีโปมแม่นบ่ นี่คือโตอีโปม เอาจับเลยลูก
จับจับจับ
จับ ว่าจะเคยขี่ตะลุยเนาะพี่ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย กลไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง ทายแน่บ่ทายแน่กับคนซอยกันเนาะเผาได้ อีพัว ตัวใหญ่จังเลย อู้ปลานี่อีโปมสุดยอดเลย หลุนเบิ่งควยนี่คือสิบ่เลิกว่าส่งๆ ดุดใหม่แม่เนาะ โอ้โอ้โอ้ นั่นบ่เลิกอีหลีโตผู้ อยู่เสียงปลาบ่อน เบิ่งพี่น้อง ควยเพิ่นนี่หูแป้วเพิ่น จะมางามแท้
มาแล้วมาแล้ว ขอนบินครับขอนบิน เพิ่นสิออกต้นปีกับปลายปี นี่แหละส่งให้น้ำหมอกนี่แหละมาแล้วครับ เห็ดขอนเห็ดกระด้างหรือว่าขอนบิน โอ้ยทางนี้ลอยออกจนแก่แล้ววะนี่ โอ้ยังนุ่มๆอยู่ ยังนุ่มๆเลย กำลังสุบเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้เพิ่นว่าปากปิงเงิน กำลังอ่อนเลย อุ้ยกำลังเป็นปากปิงเลยครับ กำลังปากปิง เด่นแกงหมอใหญ่พุ่น แมนหมดเลยครับแมนหมดเลย แถวล่างก็แมน แถวบนก็ใช่เอ้ยกำลังเป็นปากปิง พี่ครับมางามพี่ เอ้ยเอาบ่ทันได้เอาบ่ทันได้ เพิ่นยังน้อยอยู่ กำลังเป็นปากปิงเลย อุ้ยแมนหมดเลย สุดขอนเลยพี่ทั้งพี่ก็แมนครับ นอรุ่นปากปิง ฝั่งนี้แห้งแต่งามครับ อื่นกำลังพอดีเลยนี่ ขอนล่าง ขอนล่าง นี่กำลังขึ้นครับอุ้ย อืมมันนี่ก็กำลังงามเลยครับ ใส่นี่กำลังแกงเลยนี่ โอ้ยแกงใส่บัวหอม ใส่นี่กำลังแกง กำลังงามเลยครับ ขอนนี่กำลังงามเลย เบ้ย ขอนบินครับ กำลังสวยงาม อืม อืมกำลังแกงเลย อุ้ยเดี๋ยวบ่มีหมู่ อุ้ย สุดยอดเลยครับ เห็ดละโงกน้ำหมอก ดอกงามคักเลย จังได้ออกหน่อย สองดอกเอง
ถึงละติเว้น ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ตะเพ่งปีกมาขุดผู้เดียวครับ อุ้ย ได้เกือบเต็มขวดครับนี่ โป่มปลานี่ตัวใหญ่ครับ มันจะตัวซ้ำนิ้วมือเลย ตัวใหญ่แต่แต่ละตัวนี่คุ้มเลย ตะเพ่งปีกมามาพอเห็ด กระด้างเห็ดขอนบิน พอเห็ดละโงก เหลือง ญาติแยกกันขุดครับ ขุดซอยกัน รูปผลงานของเฮามื้อนี้ครับ อู้ยพี่โปมปลานี่ ตอนซ่อนครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ตัวซ้ำนิ้วมือตีเนาะ
ตัวใหญ่งามๆ
มื้อนี้มานฮอดเห็ดกระด้างเด้อครับ ขอนบิน ละโงกเหลืองก็มา ถือว่าหมานอยู่ครับเอาทุกอย่างที่กินได้ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับเมื่อยแล้ว มาป่านี้ถือว่าคุ้มอยู่ครับโตเพิ่นใหญ่แห้ง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจทำให้งานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
หมานหมาน